เฮ็ดหยังครับท้าวบุญมี ขั้นตอนหยังเนี่ย
ขั้นตอนที่ว่ายัดเครื่องในแล้วพี่น้องมีอัน
คืออ่าแฮงคืออ่าโดนแต่ โอ้ อิหยังแน่ยังน่ะ
ตะไคร้แน่แล้วก็ใบขี้หูดแน่พี่น้องแล้วก็เอือบเกลือไปใช่ไหมน้อง
ใบหูด ใบมะกรูดเนาะ
มะกรูดมะกรูดมะกรูด
ใบมะกรูด
มะกรูด
ใบอีหูดอันเดียวกันนั่นเนาะ
แม่น
เอาเฮ็ดจั่งใดท้าวบัดนี้
แล้วก็เอือบเกลือหลังจากเอือบเกลือเสร็จก็ย่างเลยพี่น้องหมดเลย
บ่ต้องอิหยังมีหยังมากมายเนาะ
แม่น
ง่ายๆสไตล์ท้าวบุญมี เอาจัดไป ห่วยเอือบเกลือแล้วเฮ็ดได้บุญท้าวบุญมีบาดนี้
ย่างเลยมันนี่พี่น้อง
ไฟพร้อมครับย่างเตาถ่านเลยพี่น้องโอ้ยเต็มเลยเตาเลยท้าวบุญมีนี่
เอา
โอ้ยตัวใหญ่แห้งครับ โอ้
อันนั้นเขาเบื่อบ่เหรอ
ย
นี่
ไหวไหม
เอาใส่ สองตัวเนาะอู้หนังมันหนาครับบ่ต้องใส่ฟอยล์ครับ มันสิบ่สุก เอาแบบให้หอมเกล็ดไปนำเนาะ
แม่น
แบบหนังหนาครับ โอ้
ปลายังไงซื้อยังไง
ย ปลาหยังนี่ท้าวบุญมี
ปลาแลมโบ้พี่น้อง
ปลาแลมโบ
ทะเล
ปลา
ปลาเป็นปลาน้ำเค็มปลาทะเลพี่น้อง
ด ครับซื้อปลาก็โหดเนาะเบิ่งคนกินกันดูโอ้ยคนกินบ่โหดเว้ยรอสองนิ้วพอเด้อ เอารอที่ตามพี่น้อง โอ้โห เบิ่งสีสันพี่น้อง
ว่าสิมีหมู
อายห่วยห่วยไปไหนท้าวบุญมีใกล้แล้วบ่ใกล้สุกแล้วบ่นี่เหรอ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
อ๋อเป็นแซ่บเลยพี่น้อง มึงเก็ตครับ
เพราะผมมาจิหา
ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็น
เอารอที่ตามเลยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผมเมธกุขปุ่น
สวัสดีพี่น้องบุญมีพวกเราผู้เดิมเนาะ
ครับเมธกุขปุ่นกับพวกเขาผู้เดิมเหมือนกันครับ
อ้าวพี่น้องหลังจากที่เขาปิ้งเสร็จแล้วพี่น้องเนื้อมันเนาะเบิ่ง
อ๋อก็บอกว่าปลา
เด้อพี่น้อง
ป
ยังไงล่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเนื้อมัน
าด
เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเนี่ย เนื้อแน่นแน่นดีขนาดเลยพี่น้อง มามามาซีเบิ่งพี่น้องมาเลย
แขนอันตั้น
แมน
เมื่อเสียบมาเดียวเนี่ย
น้ำจิ้มพี่น้อง อันนี้ก็
สูตรเชฟบุญมี
ผักกับเนาะ
ครับ ไปยังไงเหรอ
มีใบกอกแน่ แล้วก็ ผักกระถินพี่น้อง
ผักกระถินริมรั้ว
แมน
แล้วก็ลวกผัก
กาด
กาดครับ
ไปรายงานตัวแล้ว
เอา บอกลายยายห่าง
มามามาซีเบิ้ง
มีโม่พิเศษนำเนี่ยปนก็มี
ปนยังไง
นี่นะสิเป็นปนสุด
ยอดขนาดพี่น้อง
ปนทั้ง ปนหมูครับปนหมู ง่ายๆปนหมู
แม่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
พูดกับพูดนี่พูดหมู
เอาเนื้อมันจะแน่นนะพี่น้องแบบ ซีมข้างในนี่ถือว่า นุ่มปากนะเลยพี่น้องเนื้อแน่นๆนะ
<laughs>
สุดยอดเลย
อ๋อ คนหมูมีบ่เดียวนี่
ปากลุงลิ้นเนาะ สูตรพี่น้องเพิ่นสูตรพี่น้องเพิ่นขออนุญาตใส่มือเลยอยู่ว่าท้าวบุญมี
แม่นเอาตามสบายเลยพี่
ปลานี่ก็บ่เคยกินคือกันนะครับมื้อนี้ ขออนุญาตลองชิมเบิ่งดมมันก่อนเนาะ
อืม
<laughs> ดมก่อน แต่ว่าเนื้อแน่นดีครับ อืม เอา อันนี้ห่อนๆมาลองกันดู
ผักกับตามมาเลยพี่น้อง
ป้านเรารวดเราจะมาขวางเนาะครับผมมีเนาะเนาะ
อืม
พี่น้อง พี่น้องกันกับอันนั้นบ่
พี่น้องก็ไปครับ
พี่น้องเบิดสุกูทุกคนนะ
บุญว่าบุญมีวะพี่น้องกับอิหยังก็ฮึ
ห้วย
บัวไล่
มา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  ห้วยมันใครบอกบุญมีนี่ ยังนี่เหรอ
โมโหกัน <laughs> น่าที่มันเศษอาหารที่ไม่กินเข้าไป
บ่ โอ้ อันนี้สูตร มาครับโอ้เนื้อมันเป็นเส้นนี่เนาะ
เนื้อมันแน่นนุ่มขนาดพี่น้อง
เนาะ แซ่บเลยพี่น้องแซ่บ มื้อนี้ บรรยากาศดีครับกินไปนำฟังเสียงเขียดฮ้องไปนำไม่มีเสียงเขียดเนาะ
แม่น
อีอึ่งบ่มีเว้ย บ่มีจับไปต้มเบิดบ่อึ่งปกติฝนตกมีเสียงอึ่งเลย นี่เหลือแต่เสียงเขียดนะ
ว่าอยู่
ฮะ
ว่าอยู่
ไปต้มเบิดแล้วบ่
บ่ บ่จับไปเทื่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ ขออนุญาตสดป่นกันนะ
ห้ามติ
เสียที่ไม่มีขนมกินเนาะไอ้เนาะ
แซ่บบ่แซ่บก็ห้ามติ
หามเนาะ <laughs>
ถ้ามีขนมกินเข้ากันคักขนาดนี้
เจ้าเขาอยู่เขาเยอะฮ้อน น้องกรอบบ่เท่า
สุกแล้ว
ผักกาดครับ แถวบ้านผมเอิ้นผักกาดกระจ้อน
เอาลงนี่บ่
นี่ดอก กาดกระจ้อนหรือผักกาดอิหยังคือเขาเอิ้น
จอ
ผักกาดจอ คือรสเนาะ เข้าไปพี่น้อง โอ้ย
เอาว่างนี่ก็ได้เอา
ทำไมบอกโอ้ว่างอยู่เหรอครับ เอาเมืองไรตามกระดูกเมืองเหรอ
บ้านเฮานะ
ไปมาเฮ้า นี่ก็ดึงพี่น้องฮ้อน มื้อนี้มีแขกรับเชิญ มามามา
ยกยังฮะ
ยกหาง
สบายดีทาน อันนี้เท่า
นี่คือเลยครับ ย่างใหม่ๆฮ้อนครับอายทวนๆเลย
แซ่บขนาดเลยพี่น้องเนี่ย
เอ้ย <laughs> บ่เคยลองครับพี่น้องเอ้า
ก็สิได้กินครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง บ่เคยกินเทื่อได้ป่านี่พี่น้อง
เออ อ๋อหมูเสียชาติเกิดละมือ
มักตามเลยนะกินปลา
ชาตินี้ ไปลองซิมเบิ่งละบาดนี้ โอ้ลองตามครับ เอา
สตาร์ทรถต่อไปล่ะ
บ่คือปลานิลนะครับ
สตาร์ทรถไปล่ะ
เออลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้ บ่ดูบ่เห็น
ปลานิลนี่ตามันสิแซ่บเนาะ
แซ่บบ่ยักเทือน
สตาร์ทรถไว้เนี่ยฮะกินแล้วซักลงไว้
อันนี้ยังแซ่บกว่านี้หมดแล้ว โอ้สวัสดีครับผมโอ้ยได้กุ๊กได้เชฟมาได้ใส่นอนนี่เนาะ
โอ้
มา
ย
สอนวิธีกินเนี่ยบ่เคยกินนี่
ไว้เอาเข้าปากหมดแล้ว
เขาเอิ้นปลาหยังเหรอ ขนาด นี่
ปลายังไง
สอนวิธีกินเนี่ยเขาเฮ็ดหยังเอ้าน้ำจิ้ม
ไปกับบ่จักซื้อมันหรอก
ฮะ แม่นบ่
บ่จักซื้อกัน
ลองเบิ่ง
ซื้อทางการมัน
ครับ ชื่อเสียงเรียงนามมาได้เลยครับแนะนำตัวหน่อยดิ
พูดแล้วมาจากทางอุบลนะครับผมมาทางกุดกับปุ่นนี่กันแหละ
โอ้ย โอ้ยพี่น้องทั้งเดียวกันตัวนี้
งาน
เอ้า มื้อนี้กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมปนน่ะห่วมถ้วยน่ะเอ้า เป็นไงครับ
เจ้า
ได้กาแฟไฟเนี่ยตัวมื้อนี้ หาปิ้งปลาแม่น้ำ <laughs> พี่น้องเอ้ยอากาศดีครับฝนตก ลมเย็นๆพี่น้อง ทั้งได้พายุเข้าน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจนะครับ โอ้ยได้ข่าว ว่าอุโมงค์ใหม่น้ำท่วมก็เงึดครับ
เอา กระทิงแดงกระทิงแดง
วิศวกะเพิ่นอยู่เฮ็ดแนวใดน้ำท่วมได้ <laughs> ว่านั่นดอกครับอันนั้นดอก
ผู้ชาย ผู้ชาย
โอ้อยู่อุโมงค์ว่าเฮ็ดอุโมงค์ใหม่นะครับ
ปลาจีน
เลขออกพอดี
แถว
04เลขออกพอดีเลย
มา
304
อันนั้นมา อันนั้นแม่ว่าเรื่องอุโมงค์น้ำท่วมนะ
เรียกออกเลย
อ่ะ
อุโมงค์304เนาะ
เลขออก 4404
โคราชบ่สิบอกเลขก็บ่บอกกันเนาะโอ้ยแต่ว่า
รถแอก
ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าหน้าที่เพิ่นนำครับ
มีคนตายวะ
ครับผม
หลายคนเลยคน
ผู้หนึ่งครับ
โคราชหรือปลาจีน
ผู้หนึ่ง
เส้นอะไรนั่นแหละ
โคราชครับ โอ้
เส้นโคราชกบิน เอาไว้
ตายได้ม่วงเลยวะ
โคราชบินมาแม่นครับ
น้ำป่า
แสดงความเสียใจเด้อครับผมคนอยู่กับสู่กันต่อไปเนาะ
แต่
เอา
งาน
ว่าแซ่บเนื้อ
ระยะห่างจิบ ข้ามมะนาวกัน
ต้องเผาไฟแห้งๆสิล่ะ เห็ดมันแข็ง
โอ้น่ากินสูตรนี้เนาะ
ปลาเนี่ยคันปลามันย่อยปุ๊บขาวๆนี่สุกแล้วปลา
โอ้ยขอคิดฮอดโอ้ยคิดฮอดจาลั่นเด้สูตรนี่
ย่อย ย่อยยักน้อยได้เลย
โอ้ยข้อยว่ามันจาลั่นเป็นตัวข่อยมันสูตรนี่มีจริงกว่านี่
ย่างกัน
แล้วว่าเวลาย่างนี่
ย่างปลาย่อยมันได้เด้อ
โอ้น้ำตาปลามันย่อยลงมา
อืม
น้ำตามันหยดนี่ปั๊บสุกเลย พอดีเลย
เบิ่งกันเด้อไฟถึงจะตายก็บ่ได้
<laughs> ต้องเบิ่งอุณหภูมิไฟนำเนาะ
เออเบิ่งมันถือโตนำบ่นะ
สูตรนี้ได้มาจากไสครับ
ถึงแต่ตา
สูตรนี้ได้มาจากไสครับ
บ่ไอ้นั่น สังเกตเอา เวลาเราย่างปลาย่างอย่างนั้นน่ะ
โอ้ดีจากประสบการณ์ล้วนๆโบราณมาโบราณมา
บัว โบราณบา
ดาบด้านสารคาม
สูตรตำอีตำอูบ่ได้นั่นได้สูตรได้มาทางอื่น
อันที่ไร
เรื่องไง
ถุงใส่เอานะ เอาเลยตามหน้าที่ร้าน
ครับอยู่
นะ อย่าลืมเด้ เอาอยู่ในล่างถัง
อันนี้ปลาทะเลเลยครับบ่ปลาน้ำจืด
แต่ที่น้อย ที่สด
เขาเอิ้นปลาอิหยังก็หลายชื่อเนาะปลาแลมโบ้บ่
เอามาให้เมื่อวาน
งาน
ตัวนี้เอิ้นปลาแลมโบ้ แซ่บแซ่บแซ่บ น้องลงกันเด้อ
มามา
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดมื้อนี้
ไป เอา ปั่นแนว
ท้าวบุญมีเจ้าอยู่ทางไหนนี่เจ้าอยู่
ครับ
อยู่สปป.ลาว แม่นอยู่ตัวนครหลวงหลวงเวียงจันทน์เลยเนาะ
บ่
ครับโอ้
โอ้มาไกลเนาะเจ้าเนาะแม่น
ไม่แล้วไม่แล้ว
คนกรุงเทพเลยติ
2,000 โลบ่เด้เจ้ามานี่
เขาหรือยังฮะเขาหรือยัง
คนลาวนี่ดีเนาะถ้าผมมีเนาะ
เขาหรือยังยังเด่น
ห้วย
ยังมัน
มากยโสมาเลยมามามากินข้าวกินข้าว
เอา
มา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 กินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่
ใส่
มามามา
เอากับไก่มือเดียว
โอ้ ย
โอ้หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปลงไปหลายมื้อมากินมื้อนี้คือแซ่บๆน่ายเนาะ
ได้ดู พัก หลังจาก
แม่น
ห่างหายแฟนคลับไปโดน มื้อนี้ได้มา พบปะ โอ้ย แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง เนาะหายแฟนครับ พี่วุฒิเป็นไง
แซ่บ
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
โอ้
โดนกินเทีย
อากาศดีครับมื้อนี้เสียงเขียดฮ้อง ไปลมฝนตกเอ้า ไปเอามีเอาอิ่มเด้
โดนหรือโดย
เอาอิ่ม เอาเอ๊ะ
โดนโดย
อย่าเว้าเรื่องผู้สาวเด้อเขาอัดคลิปอยู่เด้อ
มามามา
บ่เว้าแล้ว
อย่าเว้าเด้อย่าเว้าเด้
ไปเฝ้าผู้สาวบ่
อากาศแบบนี้ห้ามเว้าเด้อ
เป็นปลา เป็นปลาแซ่บ
เอาผู้นั้นก็บ่กิน
ปุ่มกลับเนาะ
คุมกับครับ ครับโอ้กินมาได้ตอนนี้
รสชันอย่างเดียว
เออใช่ โอ้ขอบคุณครับ กาแฟไฟ
หามเอาว่า
คือเอาอะไร
บ่
ฮะ คืนเดียวพอแล้ว
ทางแล้ว
สามคืนยังเบิด
ครับ
โอ้ยมึงยังมีชีวิตอยู่บ่
เนี่ย
กูว่ามันตายแล้วบักฮามเอ้ย
เนี่ย
ผู้ใดล่ะบัด
ที่วางสันนอก
พี่สาย
ว่า อ๋อมือนี่
เฮ็ดหยังกินข้าวนี่เด้ ฮะ รับอยู่ไสรับอยู่ไส
โอ้ย คักคักคัก พี่น้องเอ้ย
ได้ได้ได้
เอ้ย
ฮะ
กินแหน่อย่าเว้าหลาย
อะไรดู
อันไหนก็
<laughs> เอาไรอย่าห่างเนาะ เอ้ย
เอาหลายลมเข้าท้องเต็มเลย
บ้า
จากตากใบเห็นวะ
มามาพี่น้อง
กินไปกินมาก็อิ่มแน่เลยนี่ฮะ
2,000 เนี่ยขั้นแต่นี่ไปตากใบเนี่ย
มาซิมกันสุดยอดขนาดเลยปลาเนี่ย
มันไก่เด้อ
เนื้อขาวจั๊วเลยพี่น้อง
เออกูบ่มีเงินใช้พร้อมนะกูก็เลยเอา2,000เฮ้ยมึงสิไปไสมึงไปขึ้นรถอยู่ไส
เนาะ
หนังมันก็นี่เนาะ
กินข้าวแบบนี้แหละพี่น้องแซ่บ
โอ้ยถ้าเติมน้ำมันไป
แม่น
ซุ่มแซวกัน
กลับแบบ
มื้อ
800เลยเด้อ
นี่แบบจกตากันไม่น่าแมง
สิ้นเดือนตอนนี้เนี่ยบ่ยากนะ
ปิดไฟปิดไฟ
แซ่บ เอ้า
บ่ยากบ่ยาก
เบาหลายยายห่างอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้สิฮอดค่อยคุยกัน
ไปได้ครับคุณมี่
ฮะ
อิ่มครับอิ่มเนี่ยพี่น้อง
อิ่มมาเนี่ย เนาะ
แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
แก้วก็แซ่บปลาก็แซ่บขอบคุณพี่อุเด้อมื้อนี้ขอบคุณพี่อุวันมื้อนี้
น้องเฮาก็แซ่บ
ครับ
มาพ้อไทยพี่น้องเดียวกันโอ้ยตะกี้ก็บ่ได้พ้อกันจักเทื่อ
แล้วพุ่นแล้วทั้งอุบลแล้วผมก็ได้
เห็นหน้ากันบ่ได้ทักกันจักเทื่อ เพิ่งฮู้ว่าไทยเดียวกันตัวนี้โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับ มื้อได้สูตรเด็ดๆอาจารย์บุญมีเท่านี่เอ้า
เอาแต่ในกาขอฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
ซ่องอีสานรวมพลเด้อเก่า
ครับร่วมมือเรา
ปิ้งปลาแซ่บๆพี่น้อง
ครับ
ไหมไทยว่าซั่นคือจังไหมไทย
ปลาแลมโบ้
ครับ ซับมือนี่ล่ะมาพ้อบ้านเดียวกันเอิ้นกันกินข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอา
แม่น ขอตัวลากันเด้อพี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ